หลังจากที่พระเป็นเจ้าได้สร้างโลกขึ้นมาแล้ว พระอุมาทรงเกรงว่าโลกนั้นจะไม่แข็งแรง และถึงกับการล่มสลาย พระอิศวรจึงท้าพนันด้วยการโล้ชิงช้าสามครั้ง เปรียบเสมือนหนึ่งว่า พระอิศวรเสด็จไปทดสอบความมั่นคงของโลกทั้งสามคือ โลกสวรรค์ โลกมนุษย์ โลกบาดาล นาลิวันขึ้นนั่งที่ไม้กระดานชิงช้าคราวละสี่นาง สมมุติเป็นตัวแทนท้าวจตุโลกบาล ผู้รักษาโลกทั้งสี่ทิศ จนครบสามกระดาน อันหมายถึงสามโลก แล้วผลัดกันไกวให้สูงสุดเท่าที่จะทำได้ แต่โลกก็ไม่สั่นสะเทือนแต่อย่างใดไม่